ช่างช่าง ใช้บล็อกไร้สายยี่ห้ออะไร ทำไมแรงจังเลย
บล็อกไร้สายนะครับ ยี่ห้อ CGS ครับ ระบบ 21 โวลต์ 6 แอมป์นะครับแบต2ก้อนนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ ตอนนี้ตัวเป็น body ใหม่แล้วนะครับ ยี่ห้อ CGS แรงดีครับ ใช้ทนใช้นาน แบตอยู่แบตอึดแบตทนนะครับ เรามาดูของแถมกันนะครับ นี่นะครับ ในชุดที่จะมีไปให้นะครับ สนใจทักสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ยี่ห้อ CGS นะครับ จะมีแบตแถมให้ 2 ก้อน มีลูกบล็อกแถมให้ 4 ลูกนะครับ มีชุดจับดอกสว่านแถมให้ 1 ชุดนะครับ แล้วก็ชุดจับหัวไขควง แถมให้ 1 ชุดนะครับ แล้วก็แท่นชาร์จ อีก 1 ชุด 1 อันนะครับ แล้วก็กล่อง body ให้ไปสวยงามมากนะครับ สนใจรีบติดต่อกลับมาเลยนะครับอ้อนี่ยังแถมชุดดอกสว่านอีกครับ ของแถมเยอะมากครับ ตัวนี้แรงบิดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะครับ แรงดีแรงทนนะครับ สนใจติดต่อทักสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ช้าหมดนะครับ โอเคครับ สนใจทักเข้ามาเลย